คราวที่แล้วเนี่ยเราได้มาเจอกับป้าคนหนึ่งที่ชอบทำประโยชน์ให้สังคม ชุมชน และคนรอบข้าง แถมยังแข็งแรงและคล่องแคล่วมากๆ แม้ว่าจะอายุ 75 แล้วก็ตาม
คนธรรมดาแสนพิเศษ
ป้ายงมาว่าจะมาพัฒนาทำความสะอาดก็จะว่าจะมีโครงการบวชสามเณรล้านรูป
ที่พร้อมทุกสถานการณ์ในชีวิต
มีทุกอย่างเลยไปแต่ทุกที่เอางานอะไรไปได้หมดถ้า ไม่ต้องแล้วก็ถ้าจะไปงานศพเราก็มีเราจะใส่ชุดขาวชุดสีน้ำเงินเรามีอยู่ในนี้แล้วเราก็เปลี่ยนในห้องน้ำที่นู่นเราขุดหญ้าเสร็จถอดเครื่องชุดหญ้าออกมาถอดตัวนี้ออกใส่เสื้อตัวนั้น เป็นคนวัดไงเข้าหัวฉันรับแขกได้
ประวัติศาสตร์เคลื่อนที่
ค่ะสวัสดีค่ะ มาแต่ไหนคะ อ๋อ เพิ่งจะมาถึงมาครั้งแรกเหรอ โอ้เหรอ ฉันเป็นคนพื้นที่ไง ฉันอยู่ก่อนวัดมีอ่ะโอ้นี่40 กว่าปีแล้วนะ ตอนวัดมาใหม่ๆมีเงิน 3,200 อ่ะ ใช้กันประหยัดโอ้วัดใช้ประหยัดมาก
ถ้าเรื่องศาสนา
ชอบใจที่ว่าเรื่องส่วนตัว วางอุเบกขา <laughs> เข้าใจไหมป้ายงชอบมากเลยเรื่องพระศาสนานี่อุเบกขาวาง
กับชีวิตที่เรียบง่ายไม่เหมือนใคร
อ้าวแล้วป้าไม่ทานข้าวเย็นนะคะ
อ๋อป้าถือศีลแปดมานานแล้ว
อ๋อไม่ทานข้าวเย็น
อ๋อ ไม่ทานข้าวเย็น
อ๋อแล้วศีลแปดที่ป้าถือมีอะไรบ้างครับ
ไอ้ศีลห้าเรามีอยู่แล้วใช่ไหมพอขยับศีลแปดมันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมาก ก็ ไม่กินข้าวเย็น ไม่นอนที่นอน นะไม่แต่งหน้าทาปากทางอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะไม่ร้องรำทำเพลงไม่เฮฮาจิตใจก็จะสบาย การทำงานอะไรคิดออกมาเนี่ยมันความคิดเนี่ยมันสร้างสรรค์กว่าศีลห้า เท่านี้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แต่ในชีวิตของคนทุกคน ล้วนมีสามสิ่งนี้ มาเกี่ยวข้องเสมอ ความเหงา
ป้าครับ ป้าเคยเหงาไหม
ความรัก
ตอนสาวๆ ป้าสวยไหม ทำไมป้าถึงแต่งงานล่ะ
ความตาย
ป้าปั่นจักรยานตอนกลางคืนป้าไม่กลัวโดนรถเฉี่ยวเหรอ
แล้วอะไร ที่ทำให้ป้ายง ยังคงใช้ชีวิตได้อย่างเข้มแข็งตลอดมา มาร่วมค้นหาคำตอบไปกับเรา ในรายการ
คนตัวเล็กในวัดใหญ่